ประชุมหยุดยิงที่โดฮาส่อล้มเหลว สภาพการล่าสุดเกี่ยวกับโอกาสในการหยุดยิงและแลกเปลี่ยนตัวประกันในศึกกาซา เจ้าหน้าที่อิสราเอลหลายรายนะคะ บอกว่าการกระทำของเนทันยาฮูในการเจรจา ส่งผลให้กระบวนการเจรจาหยุดชะงัก ครั้งก่อนก็ใช่ครั้งนี้ก็ใช่เช่นกัน ยืนยันถ้อยแถลงของกลุ่ม Resistance Palestine และก็เหตุผลที่ฮามาสไม่ส่งคนมาร่วมเจรจา เพราะฮามาสแจ้งว่ายอมรับเงื่อนไขตั้งแต่มติวัน หก กรกฎาคม ซึ่งสหรัฐและสหประชาชาติยอมรับไปแล้ว ตอนนี้รอการปฏิบัติจริง ไม่จำเป็นต้องคุยอีก เขาบอกการปฏิบัติสำคัญกว่าการพูด เจรจาใหม่ เริ่มใหม่ ไม่เหมาะสม วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าว เอ็น บี ซี และ New York Times รายงานว่า นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอล กล่าวเพิ่มเติมเงื่อนไขที่ขัดขวางการเจรจาไกล่เกลี่ยกับกลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์เพื่อหยุดยิง เจ้าหน้าที่จากสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆบอกกับ เอ็น บี ซี News เป็นข้อมูลที่สถานีโทรทัศน์ของอเมริกาได้รับมายืนยันถ้อยแถลงหลายฉบับที่กลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์ออกมาก่อนหน้านี้ รวมถึงกลุ่มฮามาสด้วย อธิบายหลายครั้งว่าเนทันยาฮูกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงการหยุดยิงและยืดเวลาสงครามในฉนวนกาซาให้ยาวและยืดเยื้อออกไป นอกเหนือจากข้อกำหนดเพิ่มเติมที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งหมดของข้อตกลงที่เสนอไปก่อนหน้านี้แล้ว ระบอบการปกครองอิสราเอลยังได้ทำการลอบสังหารผู้เจรจาระดับสูงของปาเลสไตน์และผู้นำฮามาสอย่างดอกเตอร์อิสมาเอล ฮานิเยได้พลีชีพในกรุงเตหะรานประเทศอิหร่าน ส่งผลให้พื้นที่ทั้งหมดคือภูมิภาคตะวันออกกลางนี้ตกอยู่ในสภาวะความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้น ตามรายงานของบรรดาผู้นำขบวนการต่อต้านปาเลสไตน์นะคะ เขาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออาหรับ สื่อเลบานอน ภายหลังการเจรจาไกล่เกลี่ยรอบล่าสุด ทีมเจรจาของอิสราเอลได้รับคำสั่งจากเนทันยาฮูให้เพิ่มข้อกำหนดที่จะจำกัดการปล่อยตัวผู้ถูกคุมขังชาวปาเลสไตน์จำนวนหนึ่ง แลกกับเชลยศึกชาวยูเครน แล้วก็จะต้องอนุญาตให้อิสราเอลตั้งจุดตรวจที่ฉนวนกาซา แล้วก็ราฟา แล้วก็ จุดผ่านแดนที่เรียกว่าคอริดอร์ฟิลาเดลเฟียด้วย แบบนี้ ตามใจตัวเองเป็นหลักจะตั้งใจหรือไม่แต่มันก็ทำให้การเจรจานั้นยากจะหาข้อยุตินะคะ เมื่อโครงร่างข้อตกลง ที่ได้รับการตกลงแล้ว คือทีมเจรจาอิสราเอลก็ตกลงแล้วล่ะบอกว่าข้อมูลจะถูกส่งไปเนทันยาฮูตามคำกล่าวของเจ้าหน้าที่ตะวันออกกลางคนหนึ่งเขาบอกเอ่อ เอ็น บี ซี News นะคะเขาอ้างอิงมาว่าเนทันยาฮูย้ายแนวทางและเสนอเงื่อนไขใหม่ นี่มันออกอาการชัดเจนการประชุมระหว่างผู้เจรจาและผู้ไกล่เกลี่ยมีกำหนดจัดขึ้นวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและวันศุกร์วันนี้นะคะ ที่โดฮาประเทศกาตาร์ทุกฝ่ายก็รอฟังผลว่าจริงๆแล้วจะเป็นยังไงแต่หลายฉบับหลายหน่วยงานก็ฟันธงว่าล้มเหลวอีกแน่นอนทางด้านอาหมัดอับเดลฮาดีตัวแทนกลุ่มฮามาสกล่าวว่าบรรยากาศในปัจจุบันเต็มไปด้วยความหลอกลวงและการถ่วงเวลาของเนทันยาฮูอย่างชัดเจนขณะที่ฝ่ายต่อต้านเตรียมตอบโต้การลอบสังหารอิสมาเอลฮานิเยและฟูอัดโชเกอร์ผู้พลีชีพอย่างแน่นอนนั่นก็คือฝ่ายต่อต้านเนี่ยเขาในปาเลสไตน์เนี่ยมันรบกันไม่หยุดอยู่แล้วเพราะว่าอิสราเอลบุกทุกวันสังหารหมู่ทุกวัน ขณะที่ฝั่งของเอ่ออิหร่านจะแก้แค้นจะตอบโต้หรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่สำคัญฮิสบุลลอฮ์ก็ชัดเจนว่าจะตอบโต้แน่แต่ทุกวันนี้ไม่ประกาศไม่บุกเข้าทางภาคพื้นดินก็แลกหมัดด้วยลูกยาวกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ทั้งฝั่งฮามาสบอกว่าจุดมุ่งหมายการเปิดโต๊ะเจรจาใหม่ คือการนำขบวนการต่อต้านกลับมาสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งซึ่งไม่เป็นผลดีต่อชาวปาเลสไตน์ของเรา พร้อมชี้อย่างชัดเจนว่าฮามาสไม่เข้าร่วมการเจรจาที่ให้การปกป้องเนทันยาฮูเป็นหลักและปกป้องรัฐบาลหัวรุนแรงของเนทันยาฮูนั่นก็คือรู้ทันค่ะไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะอิสราเอลก็เพิ่มเงื่อนไขอีกแล้วการลอบสังหารดรอิสมาเอลฮานิเยผู้นำการเมืองของกลุ่ม Resistance Gaza Palestine ทำที่เตหะรานนะคะและการสังหารหมู่ที่โรงเรียนอัลตาบีนที่กาซาคนปาเลสไตน์เด็กๆและผู้หญิงเสียชีวิตกว่าร้อยคนนะคะฮามาสก็บอกว่านี่คือการยืนยันว่าเนทันยาฮูตั้งใจจะยกระดับการรุกรานไม่ได้ต้องการเจรจายุติศึกค่ะ ความจริงแล้วเนทันยาฮูก็แถลงต่อสาธารณะมานาน กว่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ว่าเขาไม่มีความตั้งใจที่จะประนีประนอมต่อความมั่นคงของอิสราเอลตามแนวชายแดนอียิปต์กาซา หรือเรียกอีกอย่างที่ชายแดนกาซา ตรงราฟาก็คือแนวระเบียงฟิลาเดลฟีหรือคอริดอร์ฟิลาเดลฟีซึ่งจริงๆเป็นความรับผิดชอบของอียิปต์นะคะตามข้อตกลงแต่ตอนนี้ยึดไปเรียบร้อยแล้วอิสราเอลปักธงเลยอ้างว่าต้องยึดตรงนี้เพราะข้างใต้นี้มีอุโมงค์ฮามาสและก็นอกจากนั้นก็เพิ่มการกวาดล้างนะคะปราบปรามที่เวสต์แบงก์อย่างดุเดือดทุกวันเลยชาวปาเลสไตน์ ลูกเด็กเล็กแดงเสียชีวิตทุกวันขณะที่สหรัฐเล่นบทตัวกลางเจรจาหยุดยิงมันใช่ไหมเมื่อสั่งขายอาวุธให้อิสราเอลกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเร็วๆนี้เมื่อวานนี้เองนอกจากนั้นก็ยังเคลื่อนกำลังทหารและเรือรบบินรบเต็มอัตราศึกเข้าตะวันออกกลางใครๆก็มองออกว่าสหรัฐยังคงพูดอย่างทำอีกอย่างไม่เปลี่ยนแปลง